สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเดชอุดม พร้อมด้วยคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินอำเภอเดชอุดม ดำเนินการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน วันกองทุนแม่ของแผ่นดิน และมหกรรมทอดผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดิน และหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกองทุนแม่ของแผ่นดินอำเภอเดชอุดม กำหนดจัดกิจกรรมในครั้งนี้ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อำเภอเดชอุดมได้จัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้น เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวาระพิเศษ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองทุนแม่ของแผ่นดิน ได้ดำเนินการในวาระครบรอบ ยี่สิบ ปี ภายใต้แนวคิด สอง ทศวรรษ กองทุนแม่ของแผ่นดิน ครอบครัวอบอุ่น ชุมชนเข้มแข็ง โดยมุ่งเน้นปลุกพลังเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินทั่วประเทศ ให้มีการจัดกิจกรรม ประสานพลังความร่วมมือของหมู่บ้านชุมชน มีการจัดกิจกรรมเสริมสร้าง ทักษะครอบครัว ให้เกิดความรักความอบอุ่น และส่งเสริมสมาชิกภายในหมู่บ้านชุมชน ให้มีความเข้มแข็ง ต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามแนวทางสันติวิธี
ของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดิน หมู่เฮาอีสานได้สุขสำราญทั่วกัน ชุมชนหมู่บ้านทุกคน
ซึ่งอำเภอเดชอุดม มีหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน ยี่สิบสี่ หมู่บ้าน จำนวน เจ็ด ชุมชน รวมทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด กองทุน และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อำเภอเดชอุดม ได้ดำเนินการจัดตั้งหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกองทุนแม่ของแผ่นดินขึ้น จำนวน สองร้อยสิบสาม หมู่บ้าน รวมทั้งสิ้น จำนวน สองร้อยหกสิบแปด กองทุน โดยมีการระดมทุนศรัทธาจากหมู่บ้านชุมชน ทุกหมู่บ้านชุมชน มาร่วมกิจกรรม มหกรรมทอดผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดินในครั้งนี้
ได้พึ่งพลังตัวเอง
โดยมียอดเงินรวมทั้งสิ้น จำนวน สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสอง บาท
คอยเฝ้าระวังต่อต้านภัยจากยา
ซึ่งหลังจากการทำพิธีทอดผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดินเสร็จสิ้นแล้ว จะได้มีการมอบคืนเงินให้กับกองทุน เพื่อที่จะนำไปใช้ในการขับเคลื่อนงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน และป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนต่อไป ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากนายสะอาดวงรัก นายอำเภอเดชอุดม ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี กล่าวเปิดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน วันกองทุนแม่ของแผ่นดิน และมหกรรมทอดผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดิน และหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกองทุนแม่ของแผ่นดินอำเภอเดชอุดม
กองทุนของแม่มีพระคุณล้ำค่า กองทุนของแม่มีพระคุณล้ำค่า ปกป้ ช่วยล่าให้พ้นจากยาเสพติด กองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดิน